สวัสดีค่ะพบกับรายการคุณนายตื่นสายค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการคุณนายตื่นสายค่ะและสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ จะพาคุณแม่แม่ลูกๆนะคะ หรือว่าคนที่มีครอบครัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาอยู่กันที่แบมบินี่วิลล่าซึ่งอยู่ในซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก นั่นเองค่ะ
ใช่ก็เป็น คอมมูนิตี้มอลล์ นะคะในคอนเซปต์
อืม
Family เนอะอ่าสำหรับครอบครัวนั่นเองมากันได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเลย
ค่ะ
ก็คือมาช้อปปิ้ง
ได้
แล้วก็ส่วนเด็กๆก็มาสร้างเสริมพัฒนาการเนอะทักษะต่างๆ
ค่ะ
ได้เพราะว่ามีโรงเรียนแล้วก็มีสนามเด็กเล่นอะไรมากมายที่ช่วยสร้างเสริมพัฒนาการเหล่านี้นะคะ
ร้านอาหารอืม ค่ะ เห็นว่ามีร้านอาหารที่เกี่ยวกับเด็ก ๆ อะไรอย่างนี้สามารถอยู่กันได้ทั้งวันเลยค่ะแต่ว่ารายละเอียดอะไรเป็นยังไง
อ่า ใช่แต่
เดี๋ยวไปพบกับคุณหวานดีกว่านะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราทั้งสองคนค่ะ ก็อยู่กับคุณน้ำหวานนพวงศ์สนิทวงศ์ณอยุธยา ซึ่งเป็นผู้บริหารของแบมบินี่วิลล่านั่นเองค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีก่อนเลย
ค่ะสวัสดีค่ะเออ
แล้วเดี๋ยวให้คุณน้ำหวานเล่าเลยว่าแรงบันดาลใจในการสร้าง คอมมูนิตี้มอลล์ แห่งนี้คืออะไร
อืม
ได้ค่ะแรงบันดาลใจของโครงการนี้ก็มาจากการที่หวานเองมีลูกเล็กอะค่ะสามคนแล้วก็อยากจะอ่าให้มีสถานที่ที่สามารถที่จะพาเด็กๆมาได้
ค่ะ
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 มาเล่นได้โดยที่อ่าปลอดภัยนะคะแล้วก็แบบบริเวณอยู่ในที่ที่เราแบบดูได้ทั่วถึงอะไรอย่างงี้นะคะโดยที่เป็นที่ที่เอ่อพ่อแม่เองก็อยากที่จะมาใช้เวลาด้วยไม่ใช่เฉพาะเด็กอย่างเดียวค่ะค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืมค่ะ
แล้วอย่างชื่อแบมบินี่นี่มาจากอะไรคะ
ค่ะ อ่า Bambini นี่แปลว่าเด็กในภาษาอิตาเลียนค่ะ
อ่า
แล้วก็มันมันก็เป็นคำที่ฟังดูน่ารักดีแล้วก็เหมาะที่จะเอามาเป็นชื่อโครงการ
ค่ะ
คือเราตั้งใจจะให้มีร้านสำหรับเอ่อทุกคนในครอบครัวนะคะคือคือไม่ใช่เฉพาะเด็ก
ค่ะ อืม
คือคือเด็กอยากมาแต่ก็อยากจะให้มีอะไรให้พ่อแม่ทำได้ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมีของสำหรับสำหรับทุกคนทุกวัยอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
อืม
สำหรับเด็กๆเนี่ยเราก็จะมีตั้งแต่พวกโรงเรียนเสริมทักษะในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาษาดนตรีเอ่อศิลปะ
ค่ะ
หรือว่าเรื่องการเอ่อการสร้างสรรค์งานออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีด้วยเอ่อแล้วก็จะมีร้านอาหารที่ออกแบบมาเฉพาะเด็กๆเลยมีโซนมีโซนเล่นมีสไลด์มีบ่อบอลอะไรอยู่ในร้านค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ได้ งั้นเดี๋ยวมีร้านอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวให้คุณหวานพาไปชม
ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้ก็มา
ร้านแรกค่ะ
ร้านแรกเนอะของเรามาช้อปปิ้งกันก่อนเลยอ่าร้านนี้ชื่อร้านอะไร
อืม
ชื่อร้าน Baby and Me ค่ะ
อ่ามี
อันนี้
อะไรให้เราช็อปไปได้บ้าง
มีทุกอย่างเลยค่ะร้านนี้ของ
เอ
ค่ะ
หลากหลายสำหรับทั้งเด็กแล้วก็ทั้งพ่อแม่เลยค่ะ
อ
ค่ะ
ค่ะอ่า
เข้าไปดูจะมีตั้งแต่สินค้าชิ้นใหญ่หน่อยอย่างรถเข็นเก้าอี้นะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็สกูตเตอร์ก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายขนาดนะคะ
โอ้ น่ารักค่ะ
สกูตเตอร์นี่เด็กๆจะชอบมาก แล้วก็ยังจะมีพวกเอิ่มสินค้าพวกของเล่นที่มันเสริมพัฒนาการเด็กอะค่ะ
ค่ะ
ของเล่นที่ทำจากไม้หรือว่าพวกบอร์ดเกมให้แบบเด็กได้ใช้ความคิดอะไร
อืม
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ม
แล้วก็เน้นเน้นเล่นด้วยกัน
ค่ะ
ให้แบบมี
อืม
อ๋อ
social skill เล่นกับครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีพวกของใช้ด้วยค่ะ อย่าง
ค่ะ
ค่ะ
มีสกินแคร์ก็จะเป็นพวกของที่เป็นออร์แกนิกที่ปลอดภัยกับเด็ก
อ่า
อืมค่ะ
ค่ะ มีมีหลายแบรนด์ที่ทางร้าน
อืม
ค่ะ
เขาก็คัดเลือกมานะคะ
ค่ะ
โอ้ยไม่ได้มีแต่ของเด็กนะคะของคุณแม่ก็มีค่ะนี
นี่
อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นแบ่บที่ปลอดภัยคือเด็กใช้ได้
เอ
อ๋
ด้วยค่ะ เพราะว่า
อ
อ
บางทีคุณแม่แบบพอมีลูกเราก็จะกังวลว่าเอ๊ะถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ทั่วไปมันจะ
ค่ะ
เออ
เอิ่มอุ้มเด็กเล็กอะไรอย่างนี้จะได้หรือเปล่าค่ะถ้าอย่างนี้ก็
อืมให้เด็กๆได้เล่น ค่ะ เหมาะกับลูกสาว
ก็ไม่ไม่ต้องกังวล
เรียกว่าถ้ามาร้านนี้นี่แบบได้ของทุกอย่างแน่นอน
ไม่ต้อง ใช่แอบ
อ
นะคะ
ดีใจว่าไม่มีลูกสาวไม่งั้นต้อง
ืม
เออ
<laughs> เสียเงินเยอะแน่เลยเนี่ยค่ะเห็นของผู้หญิงแล้วก็แบบอยากซื้อมากเลยอ่ะ
คุณแม่น่าจะแบบว่า อุ๊ยน่ารักค่ะอืมค่ะ
น่ารักนะคะ นี่อันนี้หวานชอบจังเลยอ่ะแต่เขามีแต่ของเด็ก
อืม
เออ
ค่ะ อันนี้คุณน้ำหวานพาเราขึ้นมาที่ชั้นสองนั่นเองซึ่งเป็นที่ตั้งของอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ชั้นสองจะเป็นพวกโรงเรียนสอนพิเศษค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อพวกเอ่อร้านเกี่ยวกับด้านสวยงาม
ค่ะ
อ่า
ของของพ่อแม่ด้วย
อืมค่ะ
มีคลินิกเลเซอร์ผิว มีร้านทำเล็บทำขนตาอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าเริ่มแรกเรามาอยู่ที่โรงเรียนก่อนเนอะอันนี้
ค่ะ
อา
เป็นโรงเรียนจูเลียเกเบรียลนะคะอ่า
ใช่ค่ะ จูเลียแกเบรียลนี่เป็นโรงเรียนมาจากสิงคโปร์ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
คือทางเจ้าของเนี่ยเป็นเอ่อคุณพ่อคุณแม่ที่เคยอยู่สิงคโปร์
อื
แล้วก็พอมีลูกเล็กก็ย้ายกลับมาเมืองไทย
ม
ค่ะ
ทีนี้เคยส่งลูกไปเรียนที่สิงคโปร์แล้วก็ติดใจค่ะ ก็
อ๋อ
อืม
เลยก็เลยติดต่อมาเปิดที่นี่ เพราะเป็นโรงเรียนที่ครูเนี่ยจะจะให้ความใส่ใจมากเลยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
กับเด็กเล็กๆค่ะ
อา
อืมอืม
แล้วก็เป็นโรงเรียนที่เขาจะเอาแนวเอ่อ speech and drama เข้ามาใช้ในการสอน
อ่า
เขาจะมีมีหลักสูตรของเขาเลยที่เขาจะเรียกว่า Edu Drama คือมาจากเอ่อ
อืม
education แล้วก็ drama
ค่ะอืม
อืมอืมเราส่งเสริมพัฒนาการเด็กด้านไหน
ด้านการพูดค่ะด้านการสื่อสาร
อืม ค่ะ
ครูที่สอนเนี่ยก็จะเป็นครูที่เอ่อมีพื้นฐานด้านดราม่ากันมาทั้งหมดค่ะแล้วเขาก็จะใช้วิธีการเล่านิทานร้องเพลงเพื่อที่จะกระตุ้นให้เด็กๆเนี่ยอยากที่จะ
อืม
พูดอยากเอออะไรอย่างงี้เนาะ
โต้ตอบ ค่ะใช่ค่ะ
อ่าได้เดี๋ยวเรา
อันนี้เดี๋ยว
ไปชมกันดีกว่า
ไปดู
ค่ะมีโซนน่ารักน่ารักเยอะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ <laughs> คุณเบอร์นาร์ดก็เป็นผู้บริหารของจูเลียกาเบรียลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเราให้คุณเบอร์นาร์ดพาชมดีกว่าเนอะว่าแบบแต่ละโซนมีอะไรบ้าง
ที่นี่อ่ามีห้องอะไร
ครับได้
อะไร
บ้างค่ะ
ครับ นี่ก็คือเป็นเอ่อห้องสมุดของของโรงเรียนเรานะครับ
ค่ะ
ในทุกสาขาของ Julia Gable เราจะมีวาดเอ่อ hand paint
อือหือ
ผนังของห้องสมุด
ค่ะ
โรงเรียนจะมี rights จากเอ่อ children's book called uh,
อืม
I, I love my little story book นะครับ
อืม
เราจะ Julia Gable จะจะมี rights จากอนิเทจารามให้ใช้รูปภาพจาก
จากหนังสือ
เล่มหนังสือนี้มาตกแต่งห้องสมุดของเอ่อโรงเรียน
อ๋อค่ะ
Julia Gable ต่างๆ ก็ทุกประเทศที่ที่มี Julia Gable ก็ห้องสมุดจะใช้รูปจากเอ่อ
จากหนังสือ
หนังสือนี้
จากหนังสืออันนี้
นั่นเองอ่า
ครับแล้วก็จะสร้างบรรยากาศให้น่ารักให้เด็กๆ
ค่ะ
อยากจะอ่านหนังสือนะครับ
ค่ะ
ห้องเรียน คลาส Play Club ของเรา คลาสนี้จะสำหรับเด็ก สิบแปด เดือนถึง สามขวบครึ่งนะครับก็จะเป็นคลาส
อื ม
สอง ชั่วโมง มีเอ่อกิจกรรมหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
มี arts and craft activity จะมี dramatic storytelling จะมี drama time ด้วยนะครับ จุดเด่นของโรงเรียนเราคือเราจะใช้ edudrama methodology เป็นการสอนเราจะนำ
ค่ะ
drama เป็นเครื่องมือการสอนในแต่ละคลาสทุกทุกหลักสูตรของเรา
อืม ค่ะ
เราเราเชื่อว่า drama จะทำให้เด็กๆเรียนสนุกสนาน
อืม
แล้วก็จะเป็น active participant ในคลาสเพราะเราจะใช้ drama role play และตอนเด็กเรียนสนุกสนานเขาก็จะได้เรียนรู้ดีที่สุดที่อะไรที่ครูอยากจะสอนนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ถัดมาเป็นอีกร้านหนึ่งซึ่งอยู่ในโซนชั้นสองเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อ่
ใช่ค่ะอันนี้เป็น
คุณหวาน
า
ร้านของคุณแม่นะคะหรือคุณ
อ่
อ๋อ
พ่อด้วยก็ได้เหมือนกัน
า เอ อไปดูดีกว่าว่าเป็นแบบไหนเข้าได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นร้าน
เป็นร้าน nail spa เนอะ
ร้านเจโลวิต้าค่ะเอ่อเป็น
ค่ะ ค่ะ
nail spa แล้วก็ยังมีสปามือเท้ามีต่อขนตา
ค่ะ
โอ้
เอ่อมีแว็กซ์ด้วยค่ะ
อืม
ค่ะก็หลายอย่างหลายบริการ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าแบบคุณพ่อแล้วก็ลูกๆจะมีส่วนร่วมยังไงได้บ้างเนอะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
อ่า
นี่ก็อยู่กันในร้านนะคะเจโรลิต้านั่นเองค่ะ
อ่าให้คุณน้ำหวานแนะนำนิดนึงว่าในร้านมีอะไรบ้างอืม
ค่ะ อันนี้เป็นร้านสำหรับคุณแม่นะคะก็จะมี
ค่ะ
อืม
บริการเอ่อเสริมสวยครบเลยนะคะตั้งแต่ทำเล็บเล็บมือเล็บเท้า
ค่ะ
สปามือสปาเท้า
อืม อืม
มีต่อขนตา
อืม
อ่า
มีแว็กซ์แว็กซ์จะเป็นหน้าหรือลำตัวเอ่อ
เออ
อ๋อได้หมด
ขาอะไร
ได้หมด
เลย
ได้หมดเลยค่ะแว็กซ์หนวดก็ได้เหมือนกันสำหรับคุณ
เลย อืมอืมอืม
อืม
ผู้ชายค่ะ
อืม
อ๋อเป็นที่สำหรับคุณพ่อนั่นเอง
ได้ด้วยได้
เอ
<chuckles>
ด้วยค่ะทีนี้บรรยากาศก็จะเป็นธีมเจ้าหญิงเจ้าหญิงหน่อยนะ
อ
ค่ะ
คะจะสวยคุณ
เออ เข้า
อา
แม่เข้ามาก็
มาก็จะสงบสงบหน่อยเนอะอย่างมุมที่เรานั่งก็ก็แบบสวยงามมากๆการตกแต่งเนอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสมมุติคุณแม่เอาลูกไปเรียนพิเศษแล้วอยากจะมีเวลาของตัวเองก็เข้ามาใน
ก็มานั่งกิน เออ
อืม
นี้จะได้ผ่อนคลาย
อืม อ่าแล้วเราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารแล้วเนอะอ่าเข้ามานี่ก็ได้ยินเสียงแบบเจียวจ้าวเลยอ่า
อา รวมทั้งกลิ่นอาหารแบบว่าหอมๆด้วย
ใกล้เที่ยงพอดี
อ่าแล้ว
ค่ะค่ะ
ก็อยู่กับคุณปุ๊กอ่ะให้คุณปุ๊กอธิบายนิดนึงค่ะว่าร้านอาหารเป็นยังไงบ้าง
ค่ะสวัสดีค่ะ ร้าน Baby Cafe นะคะร้านเราเป็นร้านสำหรับครอบครัวค่ะ
ค่ะ
เหมาะสำหรับเอ่อพ่อแม่แล้วก็ที่พาเด็กเล็กมาเล่นด้วย แล้วก็กินไปด้วยได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆอะสบายใจได้เลยค่ะว่าเด็กๆจะมีเมนูที่อร่อยแล้วก็ถูกปากเด็กๆ
อืม
รวมถึงกับเมนูผู้ใหญ่ที่เราจัดสรรมาให้สำหรับพ่อแม่ที่มานั่งรอลูกๆ กินข้าวด้วย
อืม
แล้วก็พ่อแม่ก็อร่อยไปกับอาหารผู้ใหญ่ด้วย
อืม
ร้านของเราเนี่ยเป็นเมนูเด็ก เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีผงชูรสเลยแล้ววัตถุดิบเนี่ยจะเป็นปรุงสดใหม่ทุกอันค่ะ
อ๋อ อืมแล้วการตกแต่งร้านเนี่ยก็แบบเหมาะกับเด็กๆด้วยเพราะว่าจะเห็นว่ามีบงมีเบาะมีอะไร
ใช่ค่ะ
มีสไลเดอร์ด้วยลูกๆหวานเข้าทุก
ที่ ปลอดภัยกับเด็ก
ใช่ค่ะ
วันค่ะ ลูกๆหวานมาโครงการนี้ก็คือเลี้ยวเลี้ยวเข้าที่นี่ก่อนเลยค่ะ
จริงค่ะ
ๆอืม
เล่นสไลเดอร์
เป็นร้านโปรด <chuckles>
<laughs> มีเมนูประจำ
อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพ่อแม่มาทานอาหารที่นี่ได้อย่างสบายใจเลยค่ะ เพราะไม่ต้องกลัวลูกจะเบื่อค่ะ
มีเมนูอะไรแนะนำเป็นพิเศษไหมคะ
อ่า
เมนูเด็กที่แนะนำนะคะ ก็จะมี Baby Milk Pizza ที่เป็น signature ของร้านค่ะ
อืม
ส่วนเมนูผู้ใหญ่ก็จะมี Angel Hair ต้มยำกุ้ง เส้นใหญ่ผัดกะเพรา
อ่า
ค่ะ ต้องมาลองค่ะ
เออได้มาลองชิมกันนะคะ
ค่ะ
อ่าเรามาถึงร้านที่เป็นเครื่องดื่มของที่นี่นั่นเองร้านอะไรคะคุณหวานให้แนะนำนิดนึง
อ่าค่ะร้านคุราซึค่ะมาจากเกียวโตเลยค่ะ
ค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวให้คุณหวานเป็นล่ามนิดนึงเนอะว่าแบบร้านมีคอนเซปต์อะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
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 So they'd like to know about the concept of the of the cafe.
Okay, so we started as a, a shop that sells coffee equipment, so Japanese coffee equipment. So you can see some in the back there.
ค่ะ
Yeah.
อือฮึ
ค่ะ เขาเริ่มต้นด้วยการเป็นร้านที่ขายอุปกรณ์เอ่อสำหรับการทานกาแฟค่ะก็ก็จะเห็นทางข้างหลังนั้นมีแก้วมีอะไรหลายอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
So I think that's why a lot of people from overseas and also in Thai uh, really know about us because we export all the Japanese coffee equipment worldwide, and we're one of the sort of the biggest uh, uh, suppliers for Japanese coffee equipment.
อือฮะ อืม
Alright อ่าเขาคิดว่าคนไทยเนี่ยค่ะก็รู้จักร้านเขาจากการที่จากผลิตภัณฑ์เอ่อ coffee equipment ของเขาเนี่ยค่ะเพราะว่าเขา export ไปทั่วโลกเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นหนึ่งในเอ่อผู้ผลิตอุปกรณ์เกี่ยวกับการทานกาแฟที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น
ค่ะ
ค่ะ
So we have two cafes in and roastery in Kyoto,
โอเค
and we also have one in Singapore,
อือฮึ
and this is our first one in Bangkok.
โอเค
โอเค
<laughs> แล้วก็
มีเมนูอะไรที่แบบว่า
ค่ะ
เป็น signature ของทางทางร้านบ้าง
and the signature menu
Mm. So we really want to focus on the coffee, and also this pour over drip coffee, like you see here,
อือฮึ
is sort of very unique to the Japanese coffee culture.
อืม
So we wanted to really focus on that.
ค่ะ
And uh, that's why we have sort of a setup like this, so everyone can see how we do the sort of drip coffee pour over.
ค่ะ
Yes.
ก็เขาก็มาร้านนี้เขาก็อยากจะโฟกัสเรื่องกาแฟนะคะโดยเฉพาะเอ่อ
ค่ะ
drip coffee ซึ่งเป็นเอ่อเหมือนเอกลักษณ์ของญี่ปุ่นนะคะ
อืม
แล้วอย่างอย่างที่เห็นเห็นบนเคาน์เตอร์นี่ซึ่งเขาวางไว้อย่างนี้ก็เพื่อที่ว่าลูกค้าก็จะได้เห็นขั้นตอนการทำค่ะ
อืม
And also, so all of our coffee right now is uh, flown in from our Kyoto
อื ม
roastery in Kyoto. So um, there's a lot of coffee shops, a lot of amazing coffee shops in Bangkok.
ค่ะ
But um, so the coffee here is you can only sort of taste
อืม
so
In the only shop with a
selection of selection of coffee. Yeah, you can only taste.
bean from Kyoto
Yes, yeah, yeah, exactly.
คือทางร้านเขามีเอ่อ roastery ที่ร้านที่คั่วบดกาแฟของเขาเองอยู่ที่เกียวโตค่ะ
ค่ะอืม
แล้วก็กาแฟทั้งหมดที่นี่เนี่ยเขาก็บินส่งตรงมาจากเกียวโตเลย
อ๋อ
ดังนั้นก็จะเป็นร้านกาแฟน่าจะร้านเดียวในกรุงเทพซึ่งผลิตภัณฑ์วัตถุดิบเนี่ยมาจากเกียวโต ค่ะ
จุดเด่นของกาแฟที่เกียวโตคืออะไร
Um, a, a unique point of um, coffee from Kyoto.
Hmm. So I think there's a very rich sort of coffee history and culture.
อือฮึ
Um, and there's a very, like, like I mentioned, the drip coffee.
Yes.
Uh, so many places in Kyoto.
Mm-hmm.
And so there's a lot of old school places, newer roasteries popping up.
Right.
So it's a very, it's a compact city,
Mm-hmm.
but it's one, uh, the highest consumption of coffee in Japan
อือฮึ
and the highest ratio of coffee shops in Japan.
Right.
So it's very sort of distinct um, coffee culture there.
Okay.
Yeah.
อืมอ่าก็เรื่อง drip coffee ที่พูดไปแล้วก็เป็นก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็เกียวโตเนี่ยเป็นเมืองที่มีอ่าประวัติของการดื่มกาแฟมายาวนาน
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นเมืองที่มีมีร้านกาแฟเยอะที่สุดถ้าเทียบกับจำนวนเนื้อที่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีผู้ดื่มกาแฟมากที่สุดด้วยในญี่ปุ่น
อืม ค่ะ
ก็มาลองชิม
ค่ะก็คือเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงมากๆเรื่องกาแฟ
อ่า
ใครเป็น
ค่ะ
คอกาแฟก็มาชิมกันได้นะคะระหว่างรอเด็กๆเล่นหรือว่ารอคุณแม่แบบ
ค่ะ
ค่ะ
ทำเล็บเนอะคุณพ่อ
อืม
ใช่ค่ะใช่
ก็มานั่งดื่มกาแฟได้
รอจนง่วงแล้วก็มานั่งที่นี่ได้
อ่าอ่าแล้วก็เร็วๆนี้เห็นว่าจะมีขนมมาเพิ่มเติมด้วยเอา
ค่ะ
อ่า
ไว้กินแกล้มกับกาแฟเนอะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
คือตอนนี้เป็นช่วง soft opening ก็จะมีขนมเอ่อไม่กี่อย่างนะคะ เริ่มจากเอ่อ signature ก็คือ red bean toast
อืม
ซึ่ง red bean เนี่ยก็ทำ homemade เลยใช่ไหมคะ I think they make it fresh every day เขาทำใหม่ๆทุกวันเลย
Yes.
ค่ะ
ค่ะอ่าบางทีถ้าเกิดว่ามาช้าบางวันอาจจะต้องรอทันวันถัดไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าหมดแล้วก็หมดเลยเขาจะทำใหม่มาเพิ่มทุกวันค่ะ
อืม
แล้วก็ in the future you have some bakery and breakfast items.
Yes. Well, the well, the toast itself is very sort of unique to sort of Japanese cafes. So we plan to have a different sort of selection of to- right now it's just red bean,
Okay. Yes.
but different toppings, different sort of sandwiches, or
Okay. Right.
and all of our um, bakery sort of toast uh, bread is uh, baked by Sally.
Okay.
Yes, it's an artisanal roaster, and then we sort of work with them to sort of create our own recipes to try to replicate
Yes. I see.
uh, what you would, what the quality you would find in Japan. Yes.
Right. ก็คือเรื่อง toast เนี่ยค่ะก็จะเป็นเอ่ออีกเอกลักษณ์เมนูเอกลักษณ์อันหนึ่งของของทางร้านกาแฟแล้วก็ตอนนี้ทางร้านเนี่ยเริ่มเสิร์ฟอันที่เป็น red bean topping
ค่ะ
แต่ว่าในอนาคตก็จะมีท็อปปิ้งเอ่อมากเพิ่ม
มากมาย
อืมให้เลือก
ขึ้นอีก
ให้เลือกได้อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็คนที่ทำขนมปังส่งที่ร้านเนี่ยค่ะก็เป็น artisan baker
อืม
อ่าเขาก็คุยกันสร้างสรรค์เมนูพิเศษให้กับร้านนี้โดยเฉพาะเลยค่ะทางร้านก็ได้ไปมีส่วนร่วมในการออกแบบดีไซน์เมนูด้วย
ค่ะ อืม
ค่ะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณป๊อกเนอะร้านข้างๆเลยก็คือคาติว่าหนึ่งหนึ่งนะ
อา
ครับ
คะอ่าคุณป๊อกเล่าถึงที่มานิดนึงทำไมถึงแบบมาเปิดร้านที่นี่เป็นร้านเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ อืม
อ่าที่นี่จริงๆแล้วเป็นโรงคั่วนะครับเป็นโรงคั่วกาแฟที่เรา
อืม
supply ให้คาเฟ่ต่างๆคือ
อืม
ค่ะ
ผมชอบงานเบื้องหลังมากกว่าเปิด
ค่ะ
อืม
คาเฟ่ทีนี้เราเราเองก็พอมีความรู้บ้างก็อยากสนับสนุนให้ธุรกิจคาเฟ่เนี่ยไปได้ดีถ้าเรา
ค่ะ
ขาดเหลือตกหล่นอะไรไงเราก็ support
อืม
ครับหลักๆเลยที่ชื่อร้านชื่อ
อืม
Cultivar หนึ่งหนึ่งเพราะว่าเราชอบเรื่องสายพันธุ์กาแฟทีเนี้ย
อืม
อืม
Cultivar เนี่ยมันมันแปลว่าเหมือนเป็นสายพันธุ์ไฮบริดที่ผลิตโดยมนุษย์
ค่ะ
สร้างสรรค์โดยมนุษย์ทีนี้อยากให้
ค่ะ
space ตรงเนี้ยครับเป็นการสร้าง character เหมือนพันธุ์ใหม่ๆของคนกาแฟ
อื
อืม
อ่าก็เลยตั้งชื่อนี้ที่มาหนึ่งกับหนึ่งก็คือการ
ม
blend สายพันธุ์เนี่ยมันต้องมีหนึ่งกับหนึ่ง
อืม
คือมันหนึ่งเดียวมันแปลงร่างไม่ได้
อ่าก็เลยเป็นที่นี่ก็คือเน้นที่เมล็ดกาแฟเลย
อ๋อ ค่ะ
เน้นก็เน้นเน้นส่งกาแฟคั่วกาแฟแล้วก็เป็น
ค่ะ
consult กาแฟทีนี้ตรงนี้เองอ่ะเราสร้าง space ขึ้นมาเพื่อให้อย่างคาเฟ่บางที่อยากจะเริ่มคั่วกาแฟ
อ๋อ
อ่ามาใช้ได้เป็น
อืม
member เรามาใช้ได้
อ่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์เนอะที่อยู่ในแบมบินี่อ่าใครที่เป็นคอกาแฟหรือว่าสนใจธุรกิจกาแฟก็มาที่นี่ได้ด้วย
อา ค่ะ
อ่ายินดี
อา
อ่า
ได้ครับทักเข้ามาได้
มาแลกเปลี่ยนความรู้กับคุณป๊อกได้
ได้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเนอะของแบมบิ
ค่ะ
ค่ะ
นี่วิลล่านะคะ ถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ใครอยากจะมาเนี่ยก็มามาได้ที่สุขุมวิทยี่สิบหกเนอะเปิดตั้งแต่
ค่ะ
อืม
กี่โมงถึงกี่โมงคะที่นี่
เปิดตั้งแต่ เก้า โมงถึง สี่ ทุ่มค่ะ
ค่ะ
อืม
ส่วนถ้าเป็นร้านกาแฟก็จะเปิดเช้าหน่อยตั้งแต่ แปด โมง แล้วก็ร้านอาหารก็จะปิด
อืม
late ไปถึงเที่ยงคืนค่ะ
โอ
อ๋อ
เปิดทุกวัน
ค่ะ
้
จันทร์ถึงศุกร์
มาได้ยาวๆเลย
ได้
ค่ะ
มาใช้เวลาได้ยาว
ยาวๆ <chuckles> ส่วนมากมาแล้วจะได้อย่างน้อย สอง ชั่วโมงค่ะเพราะว่าเด็กก็จะชอบเล่นอะไร
ๆอืม
ค่ะ
ค่ะ มี เรามี playground ค่ะ
ก็เปิดทุกวันเนอะให้มาสัมผัส
เปิดทุกวันค่ะเปิดทุกวัน
ค่ะ
ทุกอย่างได้อ่ะ
ใครว่างวันไหนก็ลองมาชมกันดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างประทับใจอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มาลองใช้เวลาดูนะคะ แล้วก็ฝากติดตามรายการคุณนายตื่นสายด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube Dailynews Live-TH ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนแล้วก็คุณน้ำหวานจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ